สวัสดีครับกลับมาพบกับ Art Free Time Review กันเหมือนเดิมนะครับกับ Daily Gaming วันนี้ ซึ่งวันนี้อาร์ตอยากจะมาอัปเดตนิดหน่อยแหละอาร์ตอยากมาอัปเดต grid นิดนึง เนื่องจากเมื่อวานเนี่ยอาร์ตทุ่มทุนเปิดกาชาไปนะ อีกทั้งหมดก็คือ spark อะสามร้อย roll อาร์ตก็เลยทำทำให้อาร์ตได้ grid ของไม่ใช่ทำให้อาร์ตได้อาวุธของน้องแกเลียนมาสองชิ้น ซึ่งตามปกติแล้วแบบที่อาร์ตบอกไปอะอาวุธของน้องแกเลียนมันต้องใช้ทั้งหมดสามชิ้น แต่ตอนนี้อาร์ตมีทั้งหมดสองชิ้นอาร์ตก็เลยไปลองหา reference มาใน YouTube เนี่ย ซึ่งอาร์ตจะแปะไว้ให้ที่ด้านล่างด้วย อาร์ตก็เลยปรับ grid ตามเขา แล้วก็เอามา test กับมังกรน้ำ ซึ่งอาร์ต test เมื่อคืน ซึ่งมันเห็นผลค่อนข้างชัดนะเนอะ ซึ่งเดี๋ยวอาร์ตจะโชว์ grid ให้ดูตอนนี้เลย ก็คือ grid ที่อาร์ตใช้อยู่ตอนนี้นะ ก็คือนี่ ขวานสามชิ้น แล้วก็มีดาบอเล็กซ์หนึ่งชิ้น มีอาวุธของน้องแกเลียนสองชิ้น ซึ่งถ้าเกิดดูดีๆเห็นปะอาวุธของน้องแกเลียนด้านขวายังไม่ได้ยัดดามา ยังไม่ได้ยัดบาร์นะ มันก็เลยยังยังไม่มี skill ไอ้เอ่อไอ้เพิ่ม attack เอช พี ซึ่งอายังไม่ได้ทำตอนณตอนนี้ เก็บเก็บดามาไว้ก่อน เดี๋ยวมันหมด เผื่อในอนาคต แล้วก็มีอาวุธเอ่อมีอันนี้อาวุธโอปัสอ่ะ back ไปก่อน back back มีอาวุธเอ่อบัฟซังอันนี้ แล้วก็อันนี้ที่อาใส่มาอีกอันหนึ่งก็คือ Primal Weapon อันนี้ ก็คือประมาณนี้ก็คือแล้วก็อาวุธอาวุธเอ่ออาวุธ main hand จะเป็นอาวุธของอะไรนะซีโน่ที่เพิ่งที่เพิ่งเขาเรียกอะไรที่เพิ่งปลดล็อกห้าดาวไป ซึ่งจริงๆอาร์ตอะอัพเลเวลสองร้อยไปแล้วเพื่อให้ได้ skill เพิ่ม Attack กับ Max เอ ไอ้ Attack กับ Max Max เอช พี มา แต่ว่าอาร์ตยังอัพ skill เอ่อไม่เต็ม ยังไม่เต็มเอ่อยังไม่เต็มยี่สิบยังเป็นสิบแปดอยู่แต่ไม่เป็นไรมันเมื่อวาน test สิบห้ายังผ่านเลย แล้วก็ถ้าเกิดมาดูแบบเอ่อ summon นะ summon ตอนนี้คืออาร์ตจัดอย่างนี้ แต่ว่าอาร์ตกำลังคิดว่าอาร์ตจะเปลี่ยนนิดนึงอาจจะเอาเอ่อบาฮามุดออกเอาบาฮามุดออกแล้วใส่เนาะเอ่อใส่คนนี้ไปแทนโดกูโดกูความสามารถถ้าเกิดอยู่ใน sup ใช่ป่ะ มันจะ boost Earth Ally Attack based on number of water Wetland Crest up to สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเดี๋ยวอาจจะถ้าเกิดทำอย่างเงี้ยมันจะนั่นจะอาจจะเอาสลับกับไอตัว เอ่อ ตัวนี้ The Tower เดี๋ยวนะ อ่ะ โอเค เพราะว่ามันเป็น sub summon นะนะ โอเค คราวนี้ก็คือ ทำไมอาร์ตถึงใช้อันนี้ตัวนี้ใช่ไหม เดี๋ยวอาร์ตพูดนิดนึงแล้วกัน ก็คือเพราะว่าอาร์ตตัวละครที่อาร์ตใช้อ่ะก็คือมีน้อง ชื่ออะไรนะ คนนี้ ซาตี้อ่ะ เรียกซาตี้แล้วกัน เรียกชื่อ เรียกชื่ออะไรอ่ะเรียกชื่ออะไรผิดบอกมาได้ที่คอมเมนต์เลยนะ เรียกซาตี้คนนี้ อันนี้น้องแกเลียน แกลิออน แกลิออน ไม่รู้เรียกกันว่าอะไรนะเรียกแกเลียน แล้วก็มี น้อง ยูอ่ะ ยู ยูดราซิล <laughs> ไม่ไม่แน่ใจมันเรียกว่าอะไร เออ ช่วยบอกอาร์ตในคอมเมนต์แล้วกัน ซึ่งตัวเนี้ยปกติอ่ะ มันจะ เอ่อ อะไรนะ มันจะมีท่าที่ เนี่ย โอ้โห ชื่ออ่านยากมาก บลานัทนอน ก็คือมันจะเพิ่ม มันจะแบบ เกณฑ์ water crest ใช่ไหม ซึ่งมันจะทำให้ มันจะ sync กับไอตัว summon เมื่อกี้ที่ทำให้ attack เพิ่มขึ้นได้ ก็ใส่มาด้วยกัน โอเค และนี่ก็คืออาวุธของอาร์ต อ๋ออาร์ตจะโชว์ damage นิดนึง ก็คือพอ อย่างเมื่อวานเมื่อวานที่อาร์ตแชร์ defense มันจะแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่พอ ใส่อาวุธแกเลียนสองชั้น เอ้ยสองชิ้นเนี่ย อาวุธมันจะกลายเป็นเนี่ยห้าสิบเอ้ยไม่ใช่อาวุธ defense มันจะกลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วก็มี critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมลองดูหน้าจอนี้ โอเคไอ้ว่าอย่าเสียเวลาเลย เดี๋ยวเราไป test ให้ดูกันเลยดีกว่า โอเค เราเข้าเอ่อ อันนี้ raid impossible ใช่ป่ะ แล้วก็นี่ warm dust อ่ะเรียกว่า warm dust อะไม่รู้คนอื่นมันเรียกว่าอะไร ใช้เพื่อนไปเก้าเก้าไป แล้วก็ตัวนี้ อ๋อมี sub team มาใช้น้องคนนี้ด้วยนะ เอ่อเดี๋ยวเข้าไปนิดนึงก่อนเริ่ม น้องไอดอลอ่ะ มันใช่ไอดอลไหม ดีดีทาน่า คือ sub sub เอ่อ ก็คือเนี่ย ความสามารถเขาคือเขาสามารถ boost เอ็ม ซี damage cap ได้ ต่อให้อยู่ sub ally อ่ะโอเค เราเริ่มแล้ว พอแล้ว เราพูดเยอะแล้ว อ่ะ เริ่ม โอเค พร้อมแล้ว ไปเลย ก็คืออาร์ตกด auto ไปเลยนะ เพราะอาร์ตเล่น auto แหละ อาร์ตจะไม่กดอะไรเลยก็ อ๋อ แต่อาร์ตตั้ง ถ้าเกิดสังเกตดี auto อาร์ตจะมีรูปที่เป็นโล่ใช่ไหมอาร์ตตั้งแบบ ถ้าเกิด มันโจมตีอ่ะให้มันเขาเรียกอะไรนะ
大地が通れることはない。
ให้มัน auto guard เพราะตอนแรกตอนที่อาร์ตเล่นแรกๆเลยคืออาร์ตก็ ไม่ได้ auto guard ไง แล้วก็โดนตบทีตาย เละเทะ แต่ตอนนี้แบบเอาทำเป็นแล้วโอเค
よそ見はダメだよ。牛
อาร์ตไม่แน่ใจว่ามันกี่นาทีนะที่อาร์ต test เมื่อวานอะแต่ว่าไม่ไม่นานมากนะ แล้วก็พลังไม่ได้ไม่ได้เสียเยอะมาก
ははや。
แล้วตัวก็คือถึกมาก เดี๋ยวลองดูลองดู เนี่ยเห็นปะ เอ็ม ซี ตีทีล้านแล้วเนี่ย
よそ見はダメだよ。
ซาตี้นี่ก็ล้านอยู่แล้ว ตามปกติ คือจริงๆอาร์ตรู้สึกว่าถ้าเกิดอาร์ตอัพไอ้ตัวอะไรนะ อาวุธของซีโน่ให้มันเต็ม ยี่สิบ แบบว่าอาจจะแรงกว่านี้อีกนิดนึงก็ได้
さようなら、
แต่ถ้าเกิดอาร์ตปลดล็อกอาวุธของแกเลียนให้มันเต็มอ่ะ
愛しい子。
หมายถึงว่าปลดปลดยัดดามานะ แล้วก็อัพให้เต็มอ่ะ เอาว่าก็น่าจะแรงกว่านี้ แล้วก็เมื่อวานมีที่ที่แนะนำอาร์ตมาใช่ไหม ก็คือถ้าเกิดเอา ถ้าได้มาสามชิ้นอ่ะควรจะต้องเอาอาวุธ buff ซังออก เพราะว่า อี เอ็กซ์ mod มันเต็มใช่ไหม ก็หวังว่าวันนั้นจะมาถึงวันที่อาร์ตมีอาวุธแกเลียนสามอัน คืออยากลองอยาก test เหมือนกัน
はやは。
เนี่ยเห็นไหมพลังยังไม่ลดเลย แต่มันก็ยังไม่ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไง ก็ยังแบบตีเรื่อยๆ ก็ถ้าเกิดใครมีอาวุธแบบอาร์ตอ่ะ ก็ลองลองดูได้นะ เพราะว่าอาร์ตรู้สึกว่าอันเนี้ย เอ่อ กริดอาวุธอาร์ตเนี่ยค่อนข้างถึกเลยอันเซตเนี่ย แล้วก็คือไอ้วอร์มดัสไอ้มังกรน้ำนี่คือตีไม่เข้าด้วย และทีมฮิลทัน ใช่ หลักๆคือทีมฮิลทัน เนี่ยมันเดี๋ยวมันก็น่าจะออโต้กะตามหลักนะ เห็นไหม
さようなら、愛しい子。
เอาจริงๆได้ตั้งตั้งแต่ได้น้องแกเลียนมาก็คือแบบทีมคือเก่งคือน้องแกเลียนมันโกงอะเอาจริงๆอะในมุมอาร์ตนะเพราะว่ามันค่อนข้างโกงอะ
加減が難しいけれど、仕方ありません。
ก็คือคือมันจำได้ว่าถ้าเกิดไปคิดสังเกตดีๆคือ เอ็ม ซี อ่ะดันโจเราคือตีตีทีละล้านล้านอย่างเงี้ยนึกออกป่ะคือสมัยก่อนตอนที่อาร์ตเริ่มเล่นก็คือแบบตีเบาเบาตอนนี้ก็คือตอนที่ตีเกินล้านครั้งแรกที่แบบแค่แบบ normal attack ธรรมดาล้านหนึ่งเงี้ยก็แบบ amazing มาก ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไม่ได้รู้สึกเฉยนะก็ยังรู้สึกว่ามัน amazing อยู่ที่แบบการตี triple attack เงี้ย multi multi attack แล้วแบบตีทีละล้านสักสามที
さようなら、
มันก็นึกว่าอันติทีนึงอืม
愛しい子。
よそ見はダメだよ。
สกิลทีล้านเก้านึกว่าอันติเพราะว่าไม่น่าเป็นห่วงอะทีมเนี้ยทีมนี้ก็คือโซโล่แบบสบายอะ
加減が。
私たちの絆
แล้วคือพอมัน defense มัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันก็ถึกกว่าเดิมด้วยไงแล้วลองคิดดูถ้าเกิดมีอาวุธแกเลียนสามชิ้นก็คือถึกกว่าเดิมอีก
よそ見はダメだよ。
ก็คือ end game สุดๆแล้วถ้าอยู่ตรงนั้นน่ะ
よそ見はダメだよ。
เอาจริงๆเดี๋ยว จริงๆวันนี้ไม่มีอะไรแล้วแหละอาร์ตว่าอาร์ตแค่มา
や、や、ふ。
เอ่อ เขาเรียกนะมาโชว์ grid แล้วก็มาโซโล่ให้ดูว่าแบบเฮ้ย ทีมนี้แมกนาทำได้ว่ะถึกอยู่ใช้ได้
盛り上がっていこう。
ก็หวังว่าทุกคนจะ สนุกกับการดูอาร์ต auto นะ แล้วเดี๋ยว
ペルトロナン。
ไว้คราวหน้าไม่ใช่พรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นวันที่กิวอร์ดินเข้าแล้ว ก็ไว้ถ้ามีอะไรอัปเดตก็เดี๋ยวไปอัปเดตกันอีกที วันนี้ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย
よそ見はダメだよ。
さようなら、愛しい子。
よそ見はダメだよ。ペルトロナン。よそ見はダメだよ。
はあ、はあ、や。
よそ見はダメだよ。クールに決めちゃうね。私たちの絆見せようね。よそ見はダメだよ。よそ見はダメだよ。ペルトロナン。
さようなら、愛しい子。
よそ見はダメだよ。盛り上がっていこう。
私たちの絆見せようね。よそ見はダメだよ。
やふふ。
私たちの絆見せようね。
さあ、君の音を。 <laughs> いいアルモニーだ。
ペルトロナン。
あれ。
よそ見はダメだよ。
これは壊しても構わないんだろう。
よそ見はダメだよ。
どこからばらそうか。
さようなら、愛しい子。
あれ、ベス、ベス。
よそ見はダメだよ。
加減が難しいけれど仕方ありません。
どこからばらそうか。
ペルトロナン。
ラ・ドゥルール・オーバーチャ。
よそ見はダメだよ。盛り上がっていこう。
どこからばらそうか。
私たちの絆見せようね。よそ見はダメだよ。
どこからばらそうか。
さようなら、愛しい子。
バロベスあれ。
よそ見はダメだよ。
どこからばらそうか。
私たちの絆見せようね。よそ見はダメだよ。
加減が難しいけれど仕方ありません。
よそ見はダメだよ。
どこからばらそうか。
ペルトロナン。
いやいやふ。
ラトゥルール・オーバーチャ。
よそ見はダメだよ。
どこからばらそうか。ベスベスベス。
私たちの絆見せようね。よそ見はダメだよ。すごい盛り上がっていこう。
いいアルモニーだ。シュペール、君は最高の奏者だ。
強く、硬い、立派ですよ、特異点。